สวัสดีครับช่อง Biker Gamer นะครับผม ตอนนี้ผมก็เลิกงานนะครับผม ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็รอไฟเขียวนะครับ โอเคไฟเขียวแล้วไปได้ ผมก็จะวิ่งเส้นนี้ประจำแหละครับ เส้นพุทธมณฑลสายสี่ตัดใหม่นะครับ บ้านผมอยู่แถวแคราย รถโล่งครับช่วงนี้เวลาสองทุ่มเนี่ยรถรถแบบขับบิดได้สบายสบายเลย ร้อยเจ็ดร้อยแปดได้เลย ไม่ไม่ไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น เอาเส้นทางปลอดภัยดีกว่าครับ ถนนมืดนะครับตรงนี้ ซัดหน่อยแล้วกัน ทางอย่างโล่งครับทุกคน ขอบิดหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า กระจกหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย อ้าวกระจกหาย กระจกหายครับทุกคน อ้าว อะไรเนี่ยกลับ คงไม่วนไปเอาแล้วแหละ เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาหาดูดีกว่า เนี่ยหลุดออกจากตรงนี้ไปเลยเนี่ย เฮ้ยเสียตังค์อีกแล้วแหละ เห็นมันหลวมๆไม่คิดว่ามันจะหลุดง่ายขนาดนี้นี่ ครับอะไรครับเนี่ยอ่า โอเคครับทุกคน